สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผัดกะเพราเด้อครับ เด้อครับ เด้อนี่ ผัดกะเพรา ผัดกะเพรา ผัดกะเพราแซ่บๆ เช้านี้ครับ บ่มีหยังกินหรอกครับ นี่โคตรปานเบิ่งหน้าตาพี่น้อง <laughs> วายเบิ่งแต่โดนเลย หน้าตาคนเห็นเก่าๆ <laughs> เพิ่นบ่ค่อยออกกล้องปานใดดอก <laughs> เพิ่นเฮ็ดกินแซ่บตั๊ว <laughs> นี่แหละผัดกะเพราครับพี่น้อง ใส่อาหารไป <laughs> หน้าตาเพิ่นบ่ค่อยยิ้มปานใดดอกเด้อพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อ <laughs> โอ้ นี่แหละใส่อันนี้ เขือ กะเพรากินเช้านี่บ่มีกับข้าวกับน้ำพี่น้อง เฮ็ดกินแบบง่ายๆ ปิดกะเพราออก ปิดกะเพรา แล้วเราก็สิไปผัด เฮ็ดกินแบบบ้านนอกแบบง่ายๆ ครับพี่น้อง แต่ละเช้าจักสิหาหยังกินดอกเนาะ ยาก กับข้าวกับน้ำ กินมาซุอย่างแล้ว เบื่อหมดซุอย่าง ร่างกายกำลังฟักฟื้นว่าไข้หวัด <laughs> ดีขึ้นมาแล้ว เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินเบิ่งพี่น้อง
จางนั่นไง
กับข้าวกับน้ำกินมื้อนี้ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เอาผัดต่ออีก โอ้ พอละวะมันอันนี้ บ่ต้องสุกปานใดดอก แบบนี้แหละแซ่บๆ ไอ้แบบบักเขือบ่ต้องอันนี้ปานใดเนี่ย คือสิแซ่บ เช้านี่แหละ กินแล้วก็สิออกขายของต่อพี่น้อง เดือด ใส่จักหน่อยหนึ่ง ข้าวเช้าก่อนออกเดินทางขาย ครับพี่น้อง บ่ได้มีคลิปอิหยังให้พี่น้องลงหลายมื้อแล้ว บ่ค่อยสบายก็เลยบ่ได้ถ่าย แล้วก็กับข้าวกับตอนเช้านี่ล่ะมาให้เบิ่ง กับข้าวเช้านี้ บ่มีหยังหลากหลายมากมายดอกพี่น้อง ซูมสาเบิ่งเด้อครับ คลิปคนเฒ่า <laughs> หลังจากเสร็จแล้วเราก็เอากะเพราลงครับพี่น้อง เวลาเสร็จสิ้นกินได้แล้วบัดนี้ กินแบบง่ายๆ ง่ายๆ ส่ำนี้แหละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ เว้าผิดเว้าถูก <laughs> โอ้ บ่ค่อยคล่องปานใดเลย สวัสดีครับ